ค่ะทุกคนก็อยู่ในสวนนะคะ วันนี้เราจะ มาตัด แต่งกิ่งต้นทุเรียนที่ เขาแห้งนะคะ ทุกคนเราจะไม่ได้ตัดหมดนะคะ เพราะว่าต้นนี้ กิ่งเล็กๆปลายกิ่งก็ยังเหลือเป็นสดสดๆอยู่นะคะ เราจะไม่ตัดทิ้งไปทั้งหมดนะคะ เราก็จะเลือกตัดออกนะคะ เป็นสักครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะคะ ทุกคน นะ เพราะว่าเราดูแล้วบางอันมันก็ยังยังมีเปลือกสีเขียวๆอยู่นะคะ ยังไม่แห้งไปทั้งหมดนะคะ เลยก็เลย เอ่อยังไม่ตัดออกจนโหลนโกรนนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> เผื่อว่าบางทีเขาจะฟื้นขึ้นมาบ้างนะคะ ทุกคนค่ะเออนะคะ แล้วก็ค่อยๆตัดแล้วก็ค่อยดูไปเรื่อยๆแต่ละกิ่งแต่ละกิ่งไปนะคะ อืมแล้วก็จะได้มีดอันนึงนะคะ ชึบเลยนี่นะคะ แต่ตอนแรกเราว่าจะตัดเอาเหลือครึ่งต้นครึ่งต้นแต่ก็เลยลองคิดดูแล้วก็เลยเออลองตัดแบบนี้ดูนะคะ ไม่ไม่ตัดทั้งหมดเลยนะคะ เผื่อไปว่าเขาจะฟื้นต้นได้เร็วกว่านะบางคนก็บอกว่าให้ตัดสักครึ่งหนึ่งไปเลยนะแต่ก็ลองดูหลายๆแบบก็แล้วกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าปลายกิ่งบางบางบางกิ่งเขายังสดอยู่นะ ทุกคนนะ อืม นี่เราก็จะ ขึ้นบันไดนะคะพาดแล้วก็ ตัดทีละกิ่งนะคะ ทุกคนตัด เอาที่มันแห้งออกไปนะคะ อ่า นะคะ ก็ มีหลายต้นนะคะที่สวนแบบนี้นะคะ แบบนี้เยอะเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อืม ก็ค่อยๆทำไปละค่ะ ก็คิดกะว่าเขาอาจจะฟื้นให้เรามาบ้างนะคะ เขายังมีตอรากเขายังดีอยู่นะคะ ทุกคนรากเขายังยังดีอยู่นะคะ แค่กิ่งปลายที่เขาโดนแดดเผามันแห้งลงมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เราก็จะตัดออกให้ กิ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งจนหมดเลยนะคะ ตัดเลย อ่าตัดเลยชับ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  อืมแบบนั้นแหละ นั่นแหละตัดเลย ค่ะเราก็จะไม่ตัดยอดนะคะ ทุกคนเพราะว่ายอดเขายังดีอยู่นะมีใบด้วยนะคะ เราก็จะเอายอดเอาไว้ประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะว่าใบเขายัง ยังสดชื่นอยู่นะคะ ยังไม่มีกิ่งแห้งนะคะ ยอดบนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วเราก็ค่อยปรับปรุงแล้วก็ให้เขาฟื้นตัวของเขาเองนะคะ ทุกคน แหมเรียบร้อย <laughs> สวยเลยทีนี้ค่ะ ทรงใหม่
ทรงสวยแล้วทรงสวยแล้ว
ทรงผมทรงใหม่นะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว ออกก่อนให้ดูทรงสวยทรง
อ่าดูทรงนะคะนี่สวยไหมคะเพื่อน <laughs> เอาละค่ะ รอฟื้นตัวต่อไปนะคะทุกคน